ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
บริษัทไทยออยล์มอบถุงยังชีพช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากเหตุการณ์ถังเคมีระเบิด ที่หน้าศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการ นายวิโรจน์ มีนะพันธ์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่ด้านกำกับองค์กรและกิจการสัมพันธ์ บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน และคณะผู้บริหารร่วมมอบถุงยังชีพเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุถังบรรจุเคมีสไตรีนโมโนเมอร์ของบริษัทหมิงตี้เคมีคอลซึ่งตั้งอยู่ในซอยกิ่งแก้ว 21 ได้เกิดระเบิดและมีเหตุเพลิงไหม้ทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ทางบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนได้ร่วมสนับสนุนเคมีโฟมดับเพลิงให้กับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสมุทรปราการใช้ในการดับเพลิงไหม้ภายในบริษัทหมิงตี้เคมีคอลจนสามารถดับเพลิงที่ลุกไหม้สารเคมีได้สำเร็จและในวันนี้ได้นำถุงยังชีพมาส่งมอบให้กับทางจังหวัดสมุทรปราการ
สำหรับบริษัทไทยออยล์เองวันนี้สิ่งที่นำมาช่วยเหลือนะครับทางจังหวัดสมุทรปราการ ก็จะประกอบด้วยโฟมดับเพลิงนะครับ เพราะว่าก็เป็นสิ่งสำคัญในการที่จะช่วยระงับเหตุเพลิงไหม้นะครับ แล้วก็เมื่อช่วงเกิดเหตุที่ผ่านมาก็มีการใช้โฟมไปเยอะ ทางไทยออยล์เป็นโรงกลั่นน้ำมันนะฮะเรามีสต็อกของโฟมดับเพลิงอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้นำมาช่วยเหลือสังคมในเรื่องนี้ นอกจากในส่วนของโฟมดับเพลิงแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการส่งมอบอุปกรณ์เครื่องบริโภคอุปโภคต่างๆ ให้กับประชาชนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ อาจจะไม่สามารถเข้าไปพักอาศัยในบ้านได้นะครับ แล้วก็มีความไม่สะดวกต่างๆเกิดขึ้นไทยออยล์เองก็นำอุปกรณ์ต่างๆ ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันเข้ามาช่วยเหลือนะครับ ก็เป็นนโยบายอันหนึ่งของกลุ่มปตท.แล้วก็ไทยออยล์ด้วยนะครับ ที่จะช่วยเหลือสังคมในกรณีที่เกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆขึ้น แล้วก็ประชาชนได้รับผลกระทบนะครับ ได้รับความ ยากลำบากในการดำรงชีวิตนะครับ เราก็มีการช่วยเหลือใน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด